เริ่มแรกเลยคือเอ่อฟันกรามซี่ในสุดฟันร้าว ตอนแรกคือคิดว่าสามารถครอบใหม่ได้ แต่สุดท้ายเหมือนเหมือนมันเหมือนมันร้าวหนักขึ้นค่ะ สรุปแล้วฟันซี่นั้นต้องถอนทิ้งค่ะ ชื่ออาทิตยาค่ะ ชื่อกิ๊กค่ะ เริ่มแรกเลยคือเอ่อฟันกรามซี่ซี่ในสุดข้างล่างซ้ายอะค่ะ คือฟันฟันร้าว แล้วก็เหมือนตอนตอนแรกคือคิดว่ามันจะต้องสามารถครอบใหม่ได้ ก็เลยตอนตอนแรกก็คือรักษาอีกทีหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวมันจะไปได้ แต่สุดท้ายเหมือนเหมือนมันเหมือนมันร้าวหนักขึ้นค่ะ ก็เลย สรุปแล้วฟันซี่นั้นต้องถอนทิ้งค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค สรุปต้องทำรากเทียมแล้วแหละ เพราะว่าอายุยังไม่ได้เยอะก็ยังต้องมีฟันใช้ต่อไปก็เลยตัดสินใจที่จะต้องทำรากฟันเทียมนี่แหละค่ะ ตั้งแต่นั้นก็คือตัดสินใจเริ่มรักษาค่ะ ก็เลย search หาแฟนก็ช่วย search หาแล้วแฟนก็มาเจอที่นี่ค่ะ แล้วก็บวกกับหนูพยายามหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องรากฟันเทียมใน YouTube แล้วก็เจอคุณหมอโชคค่ะ แล้วก็จริงจริงๆอ่ะรู้จักที่นี่ก่อน แล้วก็เหมือนจองคิวเข้ามาก่อน ถึงจะมารู้ทีหลังว่าจริงๆคุณหมอโชคก็เป็น ซี อี โอ ที่นี่เหมือนกันค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เชื่อมันก็เลยตัดสินใจมาที่นี่นี่แหละค่ะ จริงๆก็ดูหลายคลินิกค่ะ แต่แต่ไม่ได้ดูจำนวนเยอะดูแค่สองสามที่แล้วก็ตัดสินใจเลย เพราะว่าเหมือนเหมือนเคยเคยทำฟันที่คลินิกอื่นมาแล้วค่อนข้าง fail ก็เลยเหมือนจริงๆเขาค่อนข้างซีเรียสในการเลือกคลินิก ก็เลยก่อนหน้านี้จริงๆพยายามไปรักษาที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอที่นี่รู้สึกว่าค่อนข้างเชี่ยวชาญเรื่องรากฟันเทียมก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่อะค่ะ
อันนี้ถอนฟันไปแล้วใช่ไหมคะ
ถอนไปแล้วค่ะ ถอนไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะ ถอนกับคุณหมอวรวีไปค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำรากกับคุณหมอวรวีค่ะ ประทับใจค่ะ เหมือนสอบถามอะไรก็คือตอบได้หมดเลย แล้วก็สามารถเอ่อตอบทุกข้อสงสัยได้ เหมือนอย่างเช่นที่ถามคุณหมอวรวีไปเรื่องเรื่องตัวครอบอะค่ะ คือจริงๆก็คือตั้งใจว่าจะทำโลหะ แต่พอมาคุยกับคุณหมอวรวี คุณหมอวรวีแนะนำว่าให้ให้ทำเป็นตัวเซรามิกทั้งชิ้นดีกว่า เพราะว่าเหมือนด้วยความที่เป็นฟันล่างอะค่ะ เวลาพูดหรือเวลาอะไร คือมันจะมองเห็นฟันได้ชัดนะคะ แล้วก็ตัวเซรามิกล้วนนะคะ เหมือนเหมือนปัจจุบันอะนวัตกรรมมันมันค่อนข้างดีแล้ว ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรง คุณหมอก็ confirm ว่าซี่ที่คุณหมอทำอยู่ก็เจ็ดปีแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นอะไรก็เลยโอเค รู้สึกว่าได้คำตอบ ชัดเจนทุกเรื่องที่สงสัยอะค่ะ ล่าสุดก็คือมีทำรีเทนเนอร์ไป รู้สึกว่าคุณหมอทุกท่านก็คือเชี่ยวชาญหมดเลย ตอนตอนแรกตอนแรกมีมีที่ทำฟันฟันอุดฟันซี่หน้าไปด้วยค่ะ รู้สึกว่าคุณหมอทำเก่งมากเลยค่ะ ค่อนข้างเนียบ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปทำฟันที่ไหนดี แนะนำลองเข้ามาดูที่นี่ก่อนได้ค่ะ มีห้าสาขาเลยค่ะ ค่อนข้างจะทั่วในกรุงเทพค่ะ แล้วก็คุณหมอก็เชี่ยวชาญหลายด้าน ไม่ได้มีแค่รากฟันเทียมนะคะ มีคุณหมอด้านอื่นๆด้วย ซึ่งคุณหมอแต่แต่ละท่านก็คือเชี่ยวชาญหลายด้านด้วยค่ะ สามารถทำได้หลายอย่าง อย่างเช่นคุณหมอวรวีนอกจากทำรากก็ถอนได้ด้วย แล้วก็ทำฟันทั่วไปอย่างนี้ค่ะ อย่างคุณหมอท่านที่เพิ่งอุดฟันวันนี้ค่ะ เขาก็ทำรีเทนเนอร์ให้ด้วยค่ะ